ต่อไปเราเรียนเรื่องตรรกศาสตร์นะลูก logic ตรรกศาสตร์เกิดจากคำว่าตรรกะบวกกับศาสตร์ลูกตรรกะก็คือการคิดการไตร่ตรอง วิเคราะห์ด้วยเหตุและผล ศาสตร์ก็คือความรู้หรือวิชาความรู้ ดังนั้นตรรกศาสตร์ก็คือวิชาที่ว่าด้วยเหตุ และผลนะคะ การใช้เหตุผล ก่อนอื่นหนูมาดูประพจน์ก่อนคำว่าประพจน์ก็คือข้อความที่อยู่ในรูปของประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธนะลูกจะมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จก็ได้นะคะอย่างเช่นหนองคายเป็นจังหวัดในภาคเหนือของประเทศไทย หนองคายเป็นจังหวัดในประเทศไทยก็จริงแต่ไม่ได้อยู่ภาคเหนือนะคะ นั้นค่าความจริงของประโยคนี้ก็คือเป็นเท็จ นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคือนายทักษิณชินวัตร นายทักษิณเป็นนายกก็จริงแต่ไม่ใช่คนปัจจุบันดังนั้นค่าความจริงของประพจน์นี้ก็คือเป็นเท็จนะคะ ลิต้าเป็นนักร้องเชื้อสายไทย ค่าความจริงเป็นไงลูก เราไม่รู้ว่าลิต้าคือใคร นั้นถ้าหมายถึงลิซ่านั้นจะใช่ใช่ไหมคะ ส่วนประโยคที่ไม่เป็นประพจน์ก็คือประโยคที่อยู่ในลักษณะของคำสั่งคำถาม คำอุทานคำขอร้องประโยคที่แสดงความปรารถนาหรือประโยคเปิด ประโยคเปิดก็คือประโยคที่ไม่มีค่าความหมายของ ตัวแปรที่อยู่ในประโยคนั้นนะคะ อย่างเช่นห้ามเล่นโทรศัพท์มือถือในชั้นเรียนเป็นประโยคคำสั่ง ถ้า x ลบ5เท่ากับ12แล้ว x มีค่าเท่าใดเป็นประโยคคำถามนะคะ เขาเป็นนักบาสเกตบอลของวิทยาลัยเทคนิคหนองคายเราไม่รู้ว่าเขาคือใครนั่นก็คือเป็นประโยคเปิด นะคะ ทีนี้เรามาดูการเชื่อมประพจน์ตัวเชื่อมมีอยู่ หลายตัว ตัวเชื่อมและ สัญลักษณ์เหมือนหมวกเวียดนาม ตัวเชื่อมหรือเหมือนตัว V ถ้าแล้วเป็นลูกศร ก็ต่อเมื่อ เป็นลูกศรแต่มีหัวลูกศรสองข้างนะคะแล้วก็นิเสธเครื่องหมายน็อตนะคะ อย่างถ้าครูให้ P และ Q เป็นประพจน์ใดๆนะคะตัวเชื่อมและ ถ้า P เป็นจริง Q เป็นจริง ได้ค่าความจริง P และ Q จะเป็นจริง P เป็นจริง Q เป็นเท็จค่าความจริงเป็นเท็จ P เป็นเท็จ Q เป็นจริงค่าความจริงเป็นเท็จ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จค่าความจริงเป็นเท็จนั่นก็คือถ้าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและวิธีจำนะลูก ถ้าเป็นจริงทั้งคู่ถึงจะเป็นจริงที่เหลือเป็นเท็จหมด ตัวที่2ตัวเชื่อมหรือ นะคะ วิธีจำตัวเชื่อมหรือจะมีค่าความจริงเป็นเท็จอยู่ตัวเดียวคือเป็นเท็จทั้งคู่นอกนั้นเป็นจริงหมด P เป็นจริง Q เป็นจริงได้จริง P เป็นจริง Q เป็นเท็จได้จริง P เป็นเท็จ Q เป็นจริงได้จริง P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จได้เท็จนั้นวิธีจำก็คือถ้าเป็นเท็จทั้งคู่ค่าความจริงเป็นเท็จถ้าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือ ที่เหลือเป็นจริงทั้งหมดนะคะ ตัวเชื่อมถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวคือจริงแล้วเท็จ ที่เหลือเป็นจริงหมดนะคะ นั่นก็คือ P เป็นจริง Q เป็นจริงได้จริง P เป็นจริง Q เป็นเท็จได้เท็จ P เป็นเท็จ Q เป็นจริงได้จริง P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จได้จริง เพราะนั้นวิธีจำก็คือ TF ได้ F ที่เหลือเป็นจริงหมด ก็ต่อเมื่อวิธีจำก็คือ ถ้า ค่าความจริงของตัวเชื่อมเหมือนกันจะเป็นจริงที่เหลือเป็นเท็จ นั่นก็คือ P จริง Q จริงได้จริง ถ้า TF ได้ F FT ได้ F แต่ถ้า FF จะได้จริง นั่นก็คือถ้าค่าความจริงเหมือนกันนี่ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อก็จะได้เป็นจริง แต่ถ้าค่าความจริงไม่เหมือนกัน เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อจะได้ค่าความจริงเป็นเท็จ ตัวที่5นิเสธนะลูก not not คือตัวตรงข้าม ถ้าประพจน์ มีค่าความจริงเป็นจริง not ตัวตรงข้ามก็จะเป็นเท็จ ถ้าประพจน์ค่าความจริงเป็นเท็จ not ตัวตรงข้ามก็จะเป็นจริง ครูสรุป ไว้ตรงนี้นะลูก ถ้าเชื่อมด้วยและเป็นจริงกรณีเดียวคือเป็นจริงทั้งคู่ที่เหลือเป็นเท็จ ถ้าเชื่อมด้วยหรือเป็นเท็จกรณีเดียวคือเป็นเท็จทั้งคู่ที่เหลือเป็นจริง ถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวคือ TF ตัวหน้าเป็นจริงตัวหลังเป็นเท็จได้เท็จที่เหลือเป็นจริง ก็ต่อเมื่อ จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ ตัวเชื่อมค่าความจริงเหมือนกันแต่ถ้าความจริงไม่เหมือนกันจะเป็นเท็จ not ก็คือตัวตรงข้าม ถ้าจริงตัวตรงข้ามก็จะเป็นเท็จ ถ้าเท็จตัวตรงข้ามก็จะเป็นจริง มาดูตัวอย่างนะลูก ครูเขียนประโยคในรูปของสัญลักษณ์ 4 เป็นจำนวนคู่และ 5 เป็นจำนวนคี่ครูให้ P แทน 4 เป็นจำนวนคู่ และ Q แทน 5 เป็นจำนวนคี่นั้นหนูสามารถเขียน ประโยคสัญลักษณ์แทนประโยคข้อความนี้ ได้ P และ Q ข้อ 2 12 เป็นจำนวนคู่หรือ 12 เป็นจำนวนคี่ครูให้ P แทน 12 เป็นจำนวนคู่ประโยคข้างหน้านะคะตัวเชื่อมด้วยหรือ และ Q แทน 12 เป็นจำนวนคี่ดังนั้น 12 เป็นจำนวนคู่หรือ 12 เป็นจำนวนคี่เขียนแทนด้วย P หรือ Q ข้อ 3 ถ้า9ลบ5เท่ากับ 4 แล้ว 4 เป็นจำนวนคู่ ครูให้ P แทน9ลบ5เท่ากับ 4 และ Q แทน 4 เป็นจำนวนคู่ถ้าแล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ ถ้า P แล้ว Q ข้อ 4 24 เป็นจำนวนคู่ก็ต่อเมื่อ 24 หารด้วย 2 ลงตัว ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะลูกครูให้ P แทน 24 เป็นจำนวนคู่และ Q แทน 24 หารด้วย 2 ลงตัว ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ P ก็ต่อเมื่อ Q และตัวสุดท้ายนิเสธลูก15ลบ7ไม่เท่ากับ 8 ครูให้ P แทน15ลบ7เท่ากับ 8 ดังนั้นนิเสธก็คือ not P หนูมาดูการหาค่าความจริงของประพจน์ลูก ถ้าครูให้ AB มีค่าความจริงเป็นจริง XY มีค่าความจริงเป็นเท็จครูให้หาค่าความจริงของประพจน์ A หรือ X และ B หรือ Y นักศึกษาแทนค่าความจริงลงไปลูก A ค่าความจริงเป็นจริง X ค่าความจริงเป็นเท็จ B เป็นจริงและ Y เป็นเท็จ เชื่อมในวงเล็บก่อนลูกเชื่อมด้วยหรือ T F หรือจะเป็นเท็จกรณีเดียวคือเป็นเท็จทั้งคู่ดังนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็นจริง และข้างหลังก็เหมือนกันลูก นะเพราะนั้น จริงหรือเท็จค่าความจริงเป็นจริง เมื่อได้สองค่าแล้วหนูเอามาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและจริงและจริงค่าความจริงเป็นจริง ข้อ 2 A และ Y ในวงเล็บนะลูก ถ้า A และ Y แล้ว B หนูแทนค่าความจริงลงไป A ค่าความจริงเป็นจริง Y เป็นเท็จ B เป็นจริง หนูทำในวงเล็บก่อนลูก A และ Y จริงและเท็จค่าความจริงเป็นเท็จ แล้วเอาค่าความจริงที่ได้นี้ไปเชื่อม กับ B ด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะ ถ้าเท็จแล้วจริงค่าความจริงเป็นจริง ข้อ 3 ลูกถ้า not x แล้ว a ก็ต่อเมื่อ b และ y นักศึกษาแทนค่าความจริงลงไปลูก x ค่าความจริงเป็นเท็จดังนั้น not x ก็ต้องเป็นจริง ใช่ไหมคะ a ค่าความจริงเป็นจริง b เป็นจริง y เป็นเท็จ หนูเชื่อมทีละคู่เลยลูก ถ้าจริงแล้วจริง ค่าความจริงเป็นจริง จริงและเท็จ ค่าความจริงเป็นเท็จ ใช่ไหมลูก และจะเป็นจริงกรณีเดียวคือเป็นจริงทั้งคู่ ก็ต่อเมื่อ T F ก็ต่อเมื่อค่าความจริงจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อมันมีค่าความจริงเหมือนกัน ถ้าไม่เหมือนกันค่าความจริงจะเป็นเท็จ